ซึ่งผมเองนั้นก็มาจนสุดทางแล้วครับในเมื่อเขามีเส้นทางให้เราไปได้ถึงสูงสุดเท่าไหร่เราก็พยายามทำไป
ทางโรงเรียนเองนะครับยังส่งเสริมทางด้านภาษา มี educational hub มีไม่กี่โรงเรียนนะครับในประเทศไทย
สุภาพบุรุษวิสุทธรังสี สุภาพสตรีศรีวิสุทธ์ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวิสุทธรังสีจังหวัดกาญจนบุรี เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดที่มีนักเรียนมากกว่า สี่พัน คน และมีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ได้รับวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ โรงเรียนนี้จะมีการดำเนินการอย่างไรบ้าง ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
งานที่ทำเนี่ยที่นำเสนอไปขอผลงานเป็นเชี่ยวชาญพิเศษ เราทำในเรื่องของรูปแบบ ของการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สเต็มศึกษา อย่างมีส่วนร่วมนะครับเป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการพัฒนากลยุทธ์ตามกรอบแนวคิดของสพฐนะครับ โอ เบค คิว เอ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการรายงานโครงการวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ของรางวัลบรรณสารสมโภชของวิสุทธิรังสีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยากเป็นกำลังใจให้กับ ทางทุกท่านนะครับที่ติดตาม สามร้อยหกสิบ องศาเนาะเพราะว่าก็เห็นว่าเป็นหน่วยงานที่ประชาสัมพันธ์ความก้าวหน้าของข้าราชการครูซึ่งผมเองนั้น ก็ถือว่า มาจนสุดทางแล้วครับในเมื่อเขามีเส้นทางให้เราไปได้ถึงสูงสุดเท่าไหร่เราก็พยายามทำไป
โรงเรียนวิสุทธรังสีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนของเราเนี่ยก็มุ่งเน้นศักยภาพให้กับผู้เรียนนะครับให้มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ โดยเน้นไปเรื่องของการคิดคำนวณนะครับที่เป็น arithmetic นะครับหรือการอ่านนะครับที่เป็น writing นะครับ reading อะไรต่างๆเนี่ยคือ สาม อาร์ ของ twenty-first century skill เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรานำมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็จัดให้ลูกนักเรียน เราก็นำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของเรา ทางด้านวิชาการเนี่ยที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เนี่ยจะนำมาซึ่งวิธีการสังเกต ส่งผลให้ลูกของเรามี skill ทางด้านการคิดวิเคราะห์ ทางด้านการคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่งมันเป็นเป้าหมายหลักของเด็กและเยาวชนในอนาคตนะครับที่ต้อง create ตัวเองขึ้นมานะครับมีเป้าหมายในการเดินไปข้างหน้า นอกเหนือจากนั้นนะครับทางโรงเรียนเองนะครับยังส่งเสริมทางด้านภาษา เราก็จะมีโปรแกรมแผนการเรียนที่เป็น English Program มี Educational Hub มีไม่กี่โรงเรียนนะครับในประเทศไทยนะครับซึ่งเรียนเป็นคล้ายๆกับเป็น international นะครับเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งสามารถไปต่อยอดในระดับมหาลัยที่เป็น international ได้นะครับอันนี้ก็คือเราก็พยายามส่งเสริมทางด้านภาษา เมื่อการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนนะครับทำให้เรียนมีความสุขคุณครูก็จะมีความสุขไปด้วย ผมเชื่อว่าประสบการณ์นะครับที่ได้จากโรงเรียนทั้งคุณครูและนักเรียนเนี่ยจะสามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาตนเอง พัฒนาประเทศชาติได้ในอนาคตนะครับ
นโยบายเรียนดีมีความสุข นอกจากจะเพิ่มความสุขให้กับนักเรียนแล้ว ยังสามารถเพิ่มความสุขให้กับคุณครูด้วยค่ะ ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มอบนโยบายดีๆ ลดภาระคุณครู ได้มีความสุขอยู่กับเด็กๆในห้องเรียนค่ะ โดยเด็กๆมีความสุข และคุณครูลดขั้นตอน ลดเอกสารในการประเมิน สร้างรอยยิ้มและความสุขในชั้นเรียน ทำให้เด็กๆและคุณครูฉลาดรู้ ฉลาดคิด และฉลาดทำค่ะ
ขอขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่มีนโยบายในการลดภาระนะครับของคุณครูในเรื่องของการอยู่เวรยามนะครับก็คือมีการยกเลิกไปก็ทำให้คุณครูนะครับนะสามารถที่จะมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็อยู่กับลูกๆนักเรียนในการเตรียมการสอนได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายในการลดภาระอย่างแท้จริงครับ
คันกระสุนของหลวงปู่เปลี่ยนอินทัสโร หรือพระวิสุทธิรังสี เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงคราม หรือวัดใต้ ที่มุ่งตรงไปข้างหน้าสู่เป้าหมาย เปรียบเสมือนโรงเรียนวิสุทธรังสี ที่พัฒนาการศึกษามานานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า สามัคคี มีวินัย ตั้งใจเรียน เพียรทำดี สวัสดีค่ะ